พ่อว่า
ก็ถึงได้บอกเปิดบลูทูธ
อ้าวเด้อบัดเทื่อนี้อ้าวหนู
มันกิน
ตีมันกินตีละ
เทื่อนี้อัน
นี่เป็นวิธีทดลองนะคะ ในการ ใส่ถุง
สาธิต
วิธีใส่ถุงเท้านะ
วิธีใส่ถุงเท้าค่ะ
เนี่ย ให้เราดูถุงเท้า
ถุงเท้ายี่ห้ออีหยัง
โอ้อันมันอัน
ซัมมิกนะ
ถุงเท้าซัมมิก
นี้ไปมือนั่นเขาไว้ไฟ
ยี่ห้อนี้เด้อค่ะ
ดู
เดี๋ยวล่ะ
เด้อ
ยี่ห้อเลยนะคะ
มาใกล้ๆเด้อเดี๋ยวบ่ได้ยิน มาใกล้ๆ เนี่ย เพื่อนล่างมันเนี่ย
อือฮึ
วิธีใส่วิธีเฮาใส่ให้ลูกค้าใส่ให้คนอื่นเฮาเข้าข้างจังซี่
รองเท้าซัมมิก จ้ะ
ถ้าเราใส่ให้คนอื่นแล้วเรานั่งข้างหน้าหากันอย่างเงี้ย มันจะใส่ยาก เราจะใส่ให้คนอื่นเนี่ยเราต้องชิดฝั่งนี้เราก็ใส่เราก็นั่งอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราใส่ข้างนี้เราก็ต้องมานั่งฝั่งนี้ ทำแบบเนี้ยเนี่ย อันนี้ด้านนอกนะคะ
นั่น
เนี่ยข้างนอกไม่มีเส้นด้ายออกมา
เดี๋ยวไว้อันเดียวได้บ่
เนี่ย
จ้า
เห็นบอเนาะครับ
ปิดแมงไว้เถอะ
กล้องนะ
จ้าเราพายจะได้ยินเสียงมันจะได้โทรมา
นี่เด้อบัดเทื่อนี่เฮาจับจีบตรงนี้ไว้
จ้า ปิดไวไฟไว้
จับจีบตรงนี้ไว้แล้วก็ลอกมาเนี่ย เนี่ยหูแล้วว่านี่เป็นส้นเท้าคือ
จ้ะ
อืม
ส้นเท้า ขยายออก
จ้า
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงส้นเท้าแล้วตรงเนี้ย เนี่ย ทำอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมา เห็นไหมสวยงามไหมเนี่ย
จ้ะ
ปลายเนี่ย มันจะทำให้เราอะขยับปลายเท้าแล้วเราไม่อึดอัด ปลายเท้าเนี่ย ถ้ารองเท้าถุงเท้าทั่วไปเนี่ย
หงายท้อง
รองเท้าทั่วไปเนี่ย มันจะบ่มีล็อกจังสี่ มันจะบ่มีตัดต่อจังสี่ มันจะเป็นแค่ประกบซื่อๆแต่อันนี้เนี่ยก็จะล็อกเท้าไว้เลย
จ้ะ
แล้วถุงเท้าซัมมิกเนี่ยมันจะมีไซส์ free size คือว่าคนอายุมาก แต่ว่าเท้าเล็ก ตัวเล็ก เท้าเล็กเป็น free size แล้วถุงเท้าซัมมิกมันจะมีทั้งหมด free size แล้วก็มี S มี M มี L มี 2L มี5ขนาด เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น 2L เนี่ย เพราะว่าประเทศไทยคนไทยน่องจะใหญ่
ใส่ละ 2L
2L เนี่ยมันใหญ่มากแล้วมันสูงมันยาว
อยู่ไสล่ะ
ส่วนมากตอนนี้คนไทยอ่ะเหลือแค่ L เดียว สวยแล้ว
2L L เจ้าของอีก L นึง
เพราะว่าขาสั้นลงก็เลย L เดียว
เออ
ไม่ใช่ อันนั้นเพิ่นโตใหญ่นะ
เคยเอามาให้แม่อยู่
ตัวใหญ่สูง
2L อ่ะ
บ่มี
บ่ เนี่ย ทีนี้ เราก็เฮ็ดจังซี่ได้แล้ว บัดนี้
จัง ได้แล้ว
ถ้าก็โยกขึ้นโยกลงสิ
อืม
จ้ะ
เนี่ย
แต่แน่นดี
เฮ้ยตุบตับตุบตับเลยได้ใส่ครั้งแรก
สนใจอันนั้น อันสเตย์นั่นน่ะ
ตีน
อยากลดพุง
เนี่ย เฮาเฮ็ดจังซี่เนี่ย
อันนี้มันก็จะบีบให้ยุบลง
จ้ะ มันจะมี8วงรัด ถุงเท้าเนี่ยมี8วงรัด ตรงนี้มี3 1 2 3ตรงนี้ไม่นวด เพราะว่าให้เท้าเนี่ยขยับ แล้วก็ตรงนี้อีก5 1 2 3 5 2 4 5เนี่ย เอาเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ลงล็อก จับ เนี่ย บ่ให้เขาเฮ็ดจังซี่บ่ให้เป็นสภาพนี่พอถอดออกมันจะจิกลงสิทำไมเนาะปล่อยให้เขาเป็นจังซี่
อืม
เฮาต้องให้เขาเรียบที่สุด
รีดให้เรียบ
จ้ะเฮาซอยเขาเนี่ย เขย่าเขย่า
หน้าไปใส่เดินหิมะเนาะ
ค่ะ โอ้ยก็ผลิตอยู่ที่ผลิตอยู่ที่อเมริกานะคะเนี่ย
อือหือ
ใส่ครั้งแรกเนี่ยธรรมดาเขาจะต้องใส่ข้างซ้าย เพราะว่าข้างเดียวกันกับหัวใจเราถ้าเราไปทดลองกับลูกค้า
3 เดือนมันก็มาดอก
อ๋อ
แต่อันนี้ท่านซื้อเราก็เลยใส่ให้ทั้งสองข้างเลย
ท่านซื้อ ได้ใส่เมื่อบานหรือบัด
3 เดือนก็มาดอกอีนั่น
เนี่ย ข้างนี้เราก็ทำเหมือนกัน
จ้า
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
เธอต้อง
แต่ถ้าเราใส่เองนะเฮานั่งขวาขาควายหางสิเฮาบ่ต้องก้ม
อืม
อืม
เฮาสวมอย่างสีง่าย
จ้ะ
เนี่ย ถ้าเราใส่เองเนี่ยทำเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ลันกรุบหลด
กล้องเพื่อนเนี่ยตั้งกล้องแน่เนี่ยเขาทาบ่
ลืมไปแล้วที่ไหนว่า
ลืม
บ่
ไทย
ปอก
แม่นหนูเบิ่งค่ะทางนี้
เนี่ยเด้อครับเนี่ย
จ้ะ
จักสีเด้อนี่เด้อเด้อ
จ้ะ
โอ้ยมาจับเบิ่งขาแม่แต่มันว่ามันรู้จากกันเลย
เด้อ <laughs> เอาลองเบิ่งมาเถอะนี่เนี่ย
มันจับเนี่ย
ตรงนี้คือฝ่าเท้าเฮาได้
มองเลยบ่ สนเท้า
ตีออก
ตีออก โอ้คือแน่นแท้
มันอยู่บ่ล่ะมันอยู่บ่เนี่ยมันต้องจังซี่เด้ เนี่ย ให้ขนาดเดียวกันจังซี่
อืม
อ้าว ดึงเข้ามา
มันเปิดไวไฟนี่มันอันนี้สิมันกินไฟ
จ้ะ
บ่กินนะ Wi-Fi
มันกินแบตเด้ไวไฟจ้ะ
บ่
นี่ไวไฟ
พอๆกับเน็ตล่ะเน็ตก็กินแบต
ไวไฟ
อ้าวบ่ทันได้ตั้งเบิ่ง
ปิดแล้ว
เสร็จแล้วลงล็อกแล้วบ่ทัน ท่านก็ลอกกลับมาคืนเนี่ยอย่าดึงปืดเลยนะค่อยๆผ่อน
โอ้
พูดภาษาใส่ถุงเท้ามันก็ดียาก
เนี่ย
โอ้ย นายเว้ย
มวนบ่เคยเป็นเมียฟุตบอลเป็นจังซี่ล่ะ
พอดีเมียเป็นเจ้าของฟาร์มนะแม่
ใส่แต่รองเท้าบูท
โอ้ยผัวเป็นเจ้าของฟาร์มใส่แต่รองเท้าบูทสวมบวชหลด เออดีเด่
นี่ล่ะ เนี่ย
แน่น
มันกระชับมันไม่ย่อย
ง่ายไหมคะ ผู้ลางคนว่าโอ้ยมันก็ดีอยู่ดอกซ้ำเมกแต่มันยากยากเวลาใส่มันนะ โอ้ปัดใส่แล้วมันหายปวดหายเมื่อยแล้วว่าท่านี้ บ่ได้ยากเลยใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะหูรักของเจ้าของเองว่าใส่แบบใดมันง่าย แต่นี่สอนวิธีใส่ง่ายที่สุด
อันอีน่ามาซื้อเทียนหนึ่ง200,000เห็นไหมอีน่าที่มันมาสุดขาว
เนี่ยเรียบร้อย
อืม
อืมอืมอืม
โอเคนะคะ
ๆแม่หนู
ค่ะ
เขาซื้อเบิด
เป็นยังไงใส่แล้วมีความรู้สึก
แน่นดี
มันนวดกระชับ
โอ้ยหอจะใส่ก็สิไปถามเลย ใส่เพราะท่านถึงหานาที
เอาล่องเบิ่ง
แม่อีแม่หายอีหลีบ่แม่
เอา
อ่ะ
ถ้าใจสิสู้ลุกยกลุกเศร้าได้เดี๋ยวก็เห็นว่าอะไรลุกเศร้าๆอ่ะ ลุกตั้งแต่ตี
แม่น
3ทุกมื้อนี่ล่ะ
ว่าแม่น ที่ไหนได้อันนี้บ่แม่
โอเคเนาะสาธิตแล้วเรียบร้อยวิธีใส่ถุงเท้า
จ้ะ บัดที่ได้
เนี่ย ขอมอบ
บัดที่ได้บ่มีเงินก็ได้
ขอมอบสุขภาพที่ดีให้ท่านนะคะ
จ้ะสาธุหลวงพ่อ
สุขภาพแข็งแรงและจะได้อาชีพด้วยเฮ็ดต่อหน้าหลวงพ่อได้ เรื่องจริงนะคะปาฏิหาริย์มีจริง จะได้ไปบอกบุญคนต่อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ